สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอโครงงานในหัวข้อเรื่อง การศึกษาการแพร่กระจายของโรคใบไหม้ในแปลงข้าว ด้วยแบบจำลองคอมพิวเตอร์ค่ะ โดยดิฉัน นางสาวสิรภัทรริน และมีอาจารย์ที่ปรึกษาคือ ดรสุดารัตน์ชาติสุทธิค่ะ ข้าวถือเป็นพืชเกษตรกรรมหลักของประเทศไทย และประชากรในทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นิยมบริโภคข้าวเป็นอาหารหลักในทุกๆวัน ซึ่งความต้องการที่มากขึ้นทุกวันนี้ก็ส่งผลให้ความต้องการในการผลิตสูงมากขึ้นเช่นกัน ดังนั้นเกษตรกรจึงนิยมปลูกข้าวให้แน่นขึ้น และใช้ปุ๋ยไนโตรเจนในปริมาณที่สูงขึ้น และประกอบกับในประเทศไทยนะคะ มีตอนกลางวันนะคะ จะมีอากาศที่แห้งและตอนกลางคืนจะมีความชื้นที่สูงนะคะ จึงทำให้สาเหตุทั้งหมดนี้นะคะ เกิดโรคใบไหม้ในแปลงข้าวค่ะ ดังนั้นกลุ่มของพวกเราจึงมีวัตถุประสงค์ในการทำโครงงานนี้นะคะ คือเพื่อศึกษาและพัฒนาแบบจำลองคอมพิวเตอร์ เพื่อช่วยในการศึกษาการแพร่กระจายของโรคใบไหม้ในแปลงข้าวค่ะ โดยแบบจำลองของเรานะคะ จะประกอบด้วยเป็น lattice ค่ะ โดย lattice นะคะจะขนาด ยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้า เซนติเมตรค่ะจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบคูณหนึ่งร้อยหกสิบ ช่องค่ะ โดยเราจะกำหนดให้ถ้าสมมุติผ่านไปประมาณ สาม วันถึง หก วันนะคะ จะทำให้เชื้อรานะคะ แพร่กระจายจากสถานะศูนย์เป็นหนึ่งค่ะ นอกจากนี้นะคะ โดยการแพร่กระจายนะคะ ก็จะแพร่กระจายผ่านการความน่าจะเป็นแบบ normal distribution ค่ะ โดยเราจะทำการทดลองทั้งหมด หนึ่งร้อย วัน และทำการทดลองซ้ำทั้งหมด หนึ่งร้อย รอบค่ะ โดยพอเราสามารถได้จำนวนจุดที่เกิดเชื้อราแล้วนะคะ เราจะนำมาหาค่าเฉลี่ย เพื่อนำไปพลอตลงบนในกราฟค่ะ การวิเคราะห์ของเรานะคะ เราจะวิเคราะห์ทั้งหมด สอง แบบค่ะ คือเราจะวิเคราะห์ความการวิเคราะห์การเกิดโรคที่สถานะ E I และ D ที่ความน่าจะเป็นที่ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดหก และ ศูนย์จุดแปด ค่ะ อันที่สองนะคะ เราจะวิเคราะห์ความน่าจะเป็นของการเกิดโรคนะคะ ในสถานะ E I และ D ที่ความน่าจะเป็น ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดหก และ ศูนย์จุดแปด ที่มีความชื้นสัมพัทธ์ในเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ โดยสถานะ E I และ D นะคะ สถานะ E คือสถานะที่ต้นข้าวเป็นโรคแต่ว่ายังไม่สามารถแพร่กระจายได้ค่ะ สถานะ I นะคะ คือสถานะที่ต้นข้าวเป็นโรคแล้วค่ะ และสามารถแพร่กระจายได้ค่ะ สถานะ D นะคะ คือสถานะที่ต้นข้าวตายแล้วค่ะ สรุปผลการทดลองนะคะ เราจะสรุปได้ว่า ความน่าจะเป็นของการเกิดโรคนะคะ เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สอง คูณเปอร์เซ็นต์ความชื้นค่ะ โดยเราจะเปลี่ยนจาก ศูนย์จุดศูนย์สอง เป็น ศูนย์จุดศูนย์สี่ ศูนย์จุดศูนย์หก และ ศูนย์จุดศูนย์แปด ตามลำดับค่ะ นอกจากนี้นะคะ กราฟของการแพร่กระจายนะคะ จะเพิ่มสูงขึ้น แต่ทางนี้ทางนั้นนะคะ กราฟก็จะมีการขึ้นลงอย่าง ต่อเนื่องค่ะ เนื่องจากเกิดความแปรปรวนนี้ เพราะว่าเรา การที่ต้นข้าวจะตายนะคะ ก็คือจะมีความสัมพันธ์กับความชื้นสัมผัสที่สูงขึ้นค่ะ หากความชื้นสัมผัสสูงขึ้น ต้นข้าวก็จะตายมากขึ้นค่ะ หากต้นข้าวตายนะคะ ก็จะแต่ว่าต้นข้าวต้นอื่นที่ยังไม่ตาย ก็จะสามารถแพร่กระจายให้กับต้นข้าวที่อยู่บริเวณรอบนอกได้ค่ะ ซึ่งบริเวณโดยรอบถ้าหากว่า มีเชื้อราแล้วก็แพร่ต่อไปเรื่อยๆ จนแบบว่าหากว่ามากกว่า หก วันนะคะ ต้นข้าวก็จะตาย ต่อเรื่อยๆอีกค่ะ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอขอบคุณค่ะ